โอ้สวัสดีครับน้องๆ FC โก๋ดงขนมปังซิ่งครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้องเลยน้องๆถ่ายให้นะครับเนี่ย ดูไซส์ก่อนครับ นี่ถ่ายเข้ามานี่ตรงปากเลยนี่ นี่ครับไม่เคยส่งเลยครับวัดเลยครับเต็มคอครับผมนี่ ไซส์อยู่ประมาณเกือบโลได้นะมั้งเนาะตอนนี้นะ เกือบโลเลยครับน้องๆ นี่ช่วงค่ำนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เกือบจะ6 โมงแล้วมั้งครับ6 โมงเป๊ะเลยครับผม เนี่ยครับ มาบ้านโคกกลางเนาะเพิ่งจะมาขายได้แค่อาทิตย์เดียวครับ มีน้องๆมาซื้อเหยื่อด้วยครับเนี่ย น้องๆที่อยู่แถวสาทองอย่าน้อยใจนะครับเดี๋ยวไปหาใจเย็น โอ้ดูครับไซส์ครับดูไซส์ก่อน นี่กัดอยู่ตรงใบบัวนี่ครับรกด้วย ลองดูครับเนี่ยตรงเนี้ยรกอย่างรกเลยครับผม น้องๆบอกว่าตกได้ครับเป็นสระหลวงนะครับตรงนี้ นะครับบ้านโคกกลางนะครับ ตรงนี้ช่วงค่ำแล้วครับนั่นพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว มาขายของในซอยแรกเอง <laughs> เพิ่งจะเข้าซอยแรกครับขนมยังมี นะครับ โอ้โหนี่กัดตรงใบบัวเลยครับวิ่งมาใส่ตุ่มเลยอ้วนนะครับตัวนี้ครับ โลครับอยู่ที่โลครับตอนนี้ครับ ไม่ได้ถ่ายตอนที่มันกัดครับเสียดายมากเลย อ่ะยังไงก็ได้ครับได้แต้มหนึ่งครับวันนี้ โอ้โหดูครับ นกแก้วครับผมนกแก้วนกแก้วนี่
ไปดูกัน
สั่งได้ครับ700ครับ
ไปดูกันไปดูกัน
ฮะ
ลงไปปุ๊บกัดเลย
เหรอกัดอีกเหรอ เฮ้ยน้องๆครับนี่ ดูน้องดูน้องครับดูน้องคนนี้ตี ต่อเลยครับผมต่อเลย มีไซส์ไหม กัดตรงไหน
ลงไปปุ๊บก็กัดเลย
เนอะ
ในบัว
เอาลงมาไหม นี่มันแอบอยู่นี่แหละเมื่อกี้ตีย้ำไปย้ำมา
ตกบันได
อ๋อลอกมันฟรี เหยื่อตัวนี้น้องเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับแต่น้องก็มีแต้มนะครับวันนี้ครับเอาไปไหนล่ะปลาช่อน นู่นปลาช่อนน้องอยู่ตรงนู้นครับตัวหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับพี่น้องครับ มันได้ปลดเลย นี่ครับได้แต้มหนึ่งนะครับของน้องครับ ซื้อเหยื่อไปเมื่อวานได้หนึ่งแต้มนะครับ โอ้มันกัดอยู่ตรงนู้นเยอะเนาะ ถ้าวันไหนบัวมันตายแล้วก็โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยปลานี่ มันพุ่งซัดตรงนั้นเลยเมื่อกี้เนี่ย ตรงบัวน่ะโอ้โหอย่างสวยว่ะ เข้าเต็มคออ่ะ ครับน้องครับ
พรุ่งนี้นาจะมาอีกไหม
มาอยู่มาถึงวันศุกร์อ่ะ เดี๋ยวก็ซัดอีกนะตีไปตีมานะ ตีย้ำอยู่ที่เดิมอ่ะตีขึ้นฝั่งแล้วตีย้ำอยู่ที่เดิมน่ะ จริงๆจะเอาหมายตรงนู้นเนี่ยเดินไปตีตรงนู้นเด้อลองดูเด้อ ก่อนจะค่ำมันน่าจะได้ตัวอยู่มั้ง อันนี้มัน6 โมงแล้วครับปกติปลาก็ไม่ค่อยกัดหรอกครับช่วง6 โมงนะ เพราะว่าปลามันเริ่มหนาวอากาศหนาวด้วยวันนี้ เอาพอหอมปากหอมคอก่อนนะครับเนี่ยกว่าจะได้คลิปแต่ละทีเนี่ยลำบากเหมือนกันนะครับผมน้องๆนี่ครับโอเคนะครับผลงานวันนี้ก็คือ1 กิโลนะครับผม ฝากติดตามโก๋ดงขนมปังซิ่งต่อกันด้วยนะครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ